ตรงไหนแล้วไม่มีความสุขก็เดินออกมา อย่าไปเสียดายเวลาที่เคยอยู่ตรงนั้น อย่าไปยึดติดกับคำว่าเคย บางคนนะคะ ไม่ยอมเดินออกมาจากหลุมดำแห่งความทุกข์เพียงเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีความสุขตอนที่อยู่ตรงนั้นเลยทำให้ตัวเองนะคะ ต้องทนอยู่กับความทุกข์มาจนถึงตอนนี้ ไม่ยอมเดินไปไหนสักที เพียงเพราะว่าอดีตเนี่ยเคยมีความสุข อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าความสุขที่เรามีในอดีตเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับความสุขในปัจจุบันที่เราควรจะมี มันไม่คุ้มเลยค่ะ ที่เราจะต้องดึงตัวเองเอาไว้ให้ติดอยู่กับความรู้สึกเก่าๆ ซึ่งมันไม่ได้ต่างอะไรเลยกับการหลอกตัวเอง เวลาในชีวิตมีค่าและเวลาในปัจจุบันนั้นมีความหมายมากกว่า ฉะนั้นค่ะ หากเราไม่มีความสุข มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราควรเดินออกมาอยู่กับปัจจุบันสักที อย่าชินกับอะไรที่ไม่ควรชินค่ะจำไว้เลยค่ะว่าต้องรู้จักรอในเรื่องที่ควรรอ อดทนในเรื่องที่ควรทน อย่ายอมใครมากเกินไป อ่อนโยนได้แต่อย่าอ่อนแอจนถูกรังแก ละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกได้ในแบบที่ไม่ถูกเอาเปรียบ กล้าปฏิเสธและเลือกหนทางที่ทำให้ตัวเองมีความสุขบ้าง ชีวิตเป็นของเราและทางเลือกก็เป็นของเราเช่นกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ